นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญสุขท่านสาธุชนทุกท่าน วันเวลาแต่ละวันล่วงไป เป็นสิ่งย้ำเตือนว่า เราไม่ควรประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในการทำความดี ไม่ประมาทในการทำกรรมดีในแต่ละวัน ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรประมาทที่จะปล่อยใจของเราให้ไหลไปในอดีต เมื่อวานนี้ วันก่อนนี้ ปีก่อนนี้ เดือนก่อนนี้ อันจะนำมาซึ่งความขุ่นมัวเศร้าหมองในใจ เราควรต้อนรับวันใหม่ด้วยความสดชื่นเบิกบาน ด้วยการคิดถึงสิ่งดีงามที่เราเคยกระทำบำเพ็ญ อย่าปล่อยใจของเราให้ไหลไปในทางที่นำมาซึ่งความเศร้าหมอง จงเตือนตัวเองว่า เราเกิดมาชาตินี้เพื่อมาสร้างกรรมดี เพื่อมาสร้างบารมี เพื่อที่จะมาช่วยจรรโลงค้ำจุนพระศาสนา แม้บางทีเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลย แต่บัดนี้ชีวิตของเรามีความโชคดีในการที่เราได้เป็นผู้หนึ่งในการได้ใกล้ชิดสิ่งดีงาม ใกล้ชิดสิ่งที่นำมาซึ่งเชิดชูจิตใจของเรา ฉุดดึงเราไปในทางที่สูงส่งดีงาม นี้เป็นลาภมหาศาล เป็นความโชคดีอันยิ่งใหญ่ ที่เราบางครั้งก็ลืมไปว่า เราเป็นผู้ที่โชคดีกว่าคนอีกมากมายในโลกนี้ ดังนั้นจงต้อนรับวันใหม่ด้วยจิตใจที่ดีงาม ด้วยความเป็นบุญเป็นกุศล เราจงตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง รู้ใจของตนเอง มองเห็นความเคลื่อนไหวความรู้สึกของตนเอง ระลึกรู้ที่ความรู้สึกของเราในขณะนี้ มองเห็นคุณงามความดีที่เราจะกระทำบำเพ็ญในวันนี้และวันอื่นๆ จงมีความหวังเสมอ จงมีจิตใจที่ดีงาม ขอให้ทุกคนได้มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค ขวากหนามในชีวิต จงเป็นผู้ปราศจากภยันตรายทั้งหลาย จะคิดกระทำการงานหรือกิจการใดก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนา ขอให้เทพยดาจงรักษา ขอให้พระธรรมจงคุ้มครอง ขอให้ทุกคนเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ จงไพบูลย์ทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ